ในยอดนักสืบจิ๋วโคนันที่โมริโคโกโร่มีชื่อเสียงและกลายเป็นนักสืบที่เก่งกาจได้แน่นอนครับนั่นก็เป็นเพราะว่าโคนันเป็นคนไขคดีให้นั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นครับคุณลุงคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีฝีมือซะทีเดียวถึงแม้จะดูบ้าๆบอๆและติ๊งต้องไปบ้างแต่เมื่อถึงเวลาเอาจริงเขาก็เป็นคนที่เก่งกาจและเท่มากๆเลยโดยในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงสิบตอนที่โมริโคโกโร่เป็นคนไขคดีเองซึ่งอาจจะมีบางตอนที่ต้องให้โคนันช่วยใบ้ให้จะมีตอนไหนกันบ้างก็มาเริ่มกับตอนแรกเลยครับตอนที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ในตอนนี้ครับโมริโคโกโร่โคนันและรันได้เดินทางไปงานเลี้ยงรุ่นชมรมยูโดของมหาวิทยาลัยที่โคโกโร่เคยเรียนและในเย็นวันนั้นเองครับโฮริโคชิยูมิซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการของชมรมยูโดก็พบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องพักโดยเป็นการจัดฉากว่าเป็นการฆ่าตัวตายและคนร้ายก็คือหนึ่งในเพื่อนของโมริที่มาร่วมงานเลี้ยงโดยคนร้ายจะเป็นใครและโมริโคโกโร่จะเปิดเผยความจริงได้ยังไงก็ไปดูกันเองได้เลยนะครับต่อมาคือตอนที่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย ในตอนนี้ครับคุณซึคุโมะนานาเอะต้องการให้โมริโคโกโร่ช่วยสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของสามีของเธอโดยเบาะแสก็มีเพียงอย่างเดียวครับนั่นก็คือไพ่เอโพดำที่แปะติดกับแจ็คและพวกโมริโคโกโร่ก็ได้เดินทางไปยังบ้านของคุณนานาเอะเพื่อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของคดีนั่นจึงทำให้ได้พบกับคนที่เข้าข่ายว่าเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งก็คือลูกศิษย์ทั้งสามคนของอาจารย์ซึคุโมะโดยในคดีนี้ครับด้วยความที่รันสงสัยในตัวโคนันเขาจึงต้องคอยบอกใบ้ให้กับโมริโคโกโร่ให้ไขคดีให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับต่อมาคือตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตอนนี้ครับพวกโมริได้มาหาเมกุมิซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของโมริโคโกโร่ในสมัยมหาลัยแต่พอมาถึงที่บ้านก็พบว่ารถที่ฮิโรมิซึ่งเป็นน้องสาวของเมกุมินั่งอยู่ได้เกิดระเบิดขึ้นทำให้เธอเสียชีวิตโดยจริงๆแล้วรถคันนั้นเนี่ยนะครับเป็นของเมกุมิแต่ว่าเธอขับรถถอยหลังไม่เก่งก็เลยให้น้องสาวถอยให้จนน้องสาวของเธอได้รับเคราะห์แทนและในตัวรถก็พบวัตถุระเบิดติดตั้งเอาไว้ด้วยซึ่งโมริโคโกโร่จะสามารถไขคดีนี้ได้ยังไงก็สามารถไปติดตามรับชมกันเองได้เลยนะครับต่อมาคือตอนที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยสามสิบเอ็ด ในตอนนี้โมริโคโกโร่ได้รับเชิญให้ไปถ่ายละครสืบสวนในฐานะนักสืบรับเชิญและได้พบกับอุโจรูริซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนของโมริที่ตอนนี้เป็นดาราดังนอกจากนี้ครับก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายและแน่นอนครับว่าในคืนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีคนถูกฆ่าตายซึ่งคนที่พบศพคนแรกนั่นก็คืออุโจรูรินั่นเองครับซึ่งในคดีนี้ตอนแรกโคนันจะใช้เข็มยาสลบในการไขคดีเหมือนกับทุกทีแต่ว่าเข็มยาสลบนั้นเนี่ยถูกใช้ไปก่อนหน้านั้นแล้วในตอนที่ถ่ายละครทำให้โมริโคโกโร่ต้องเป็นคนคลี่คลายคดีด้วยตัวเองเรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับต่อมาคือตอนที่ สามร้อยห้าสิบหกถึงสาม ร้อยห้าสิบเจ็ด ในตอนนี้ครับพวกโคนันได้ไปเที่ยวที่คารุอิซาวะและในขณะที่กำลังตกปลาอยู่ท่ามกลางสายฝนสิ่งที่ติดเบ็ดเนี่ยกลับไม่ใช่ปลาครับแต่เป็นรถเช่าของโมรินั่นจึงทำให้พวกเขาต้องไปพักค้างคืนที่บ้านหลังหนึ่งกลางป่าซึ่งเป็นบ้านที่มีพ่อและลูกชายอยู่ด้วยกันสองคนแต่คืนนั้นครับฝ่ายพ่อได้แขวนคอตายในห้องนอนชั้นสองแต่มันกลับมีบางอย่างที่น่าสงสัยอยู่ซึ่งในตอนนี้ครับโคนันไม่สบายและไม่มีเสียงเขาจึงต้องพยายามที่จะใบ้ให้โมริโคโกโร่ไขคดีให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับตอนต่อมาคือตอนที่ สี่ร้อยสองถึงสี่ร้อยสาม ในตอนนี้ครับโมริโคโกโร่ถูกเชิญไปเป็นแขกรับเชิญในการสัมภาษณ์นักกีฬาที่โอกินาวะแต่ว่านักกีฬาคนนั้นเนี่ยกลับถูกฆ่าตายและถูกทิ้งศพเอาไว้และคนร้ายก็ได้สร้างหลักฐานที่อยู่ตอนเกิดเหตุฆาตกรรมโมริโคโกโร่นะครับจึงต้องพยายามหาหลักฐานและหาความจริงของคดีนี้ให้ได้โดยที่มีโคนันคอยใบ้อีกเช่นเคยเรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับต่อมาคือตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสองถึงสี่ร้อยสามสิบสาม ในตอนนี้ครับคุณนายบ้านคาริยะว่าจ้างให้โมริโคโกโร่ตามหามือถือของเธอที่หายไปเพราะว่าในมือถือนั้นครับชู้ของเธอจะส่งเมลมาให้แต่ว่าพอตามหาได้สักพักครับผู้ว่าจ้างเนี่ยก็หาเจอจนได้และหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นครับนั่นก็คือเธอโดนฆ่าตายอย่างมีเงื่อนงำทำให้โมริโคโกโร่ต้องพยายามหาความจริงของคดีนี้ให้ได้โดยที่มีโคนันเป็นคนช่วยบอกใบ้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับต่อมาคือตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ในตอนนี้ครับเอลิได้นำแมวรัสเซียนบลูที่มีชื่อว่าโกโลมาฝากไว้ที่สำนักงานนักสืบซึ่งมันก็พอดีกับที่ผู้ว่าจ้างมาขอให้โมริช่วยเรื่องรหัสลับของลูกสาวซึ่งเป็นรหัสที่ลูกสาวของเขาส่งเมลผิดเข้ามือถือของผู้ว่าจ้างทำให้โมริโคโกโร่เลยต้องพยายามแก้รหัสปริศนานั้นให้ได้ครับโดยที่มีแมวของเอลิมาคอยช่วยในการไขรหัสเรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้ในตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม เลยนะครับต่อมาคือตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยเก้าสิบสอง ในตอนนี้ครับโมริโคโกโร่ถูกจ้างวานให้สืบหาพยานมายืนยันที่อยู่ให้คุณกาโมเพื่อสู้คดีเพราะว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่สืบยังไงก็ไม่มีความคืบหน้าสักทีนะครับทำให้ผู้ว่าจ้างหมดหวังจนกระทั่งในที่สุดก็พบว่าผู้ว่าจ้างได้เสียชีวิตไปแล้วโดยการฆ่าตัวตายแต่ว่าโมริโคโกโร่ก็เชื่อสนิทใจว่านี่มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่เป็นการฆาตกรรมทำให้เขาต้องสืบหาหลักฐานเพื่อเปิดเผยความจริงของคดีให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปติดตามรับชมกันเองได้เลยนะครับตอนสุดท้ายคือตอนที่ หกร้อยสี่สิบถึงหกร้อยสี่สิบเอ็ด ในตอนนี้ครับรันจับฉลากได้รางวัลที่พักในโรงแรมแห่งหนึ่งเธอนะครับจึงใช้โอกาสนี้ในการวางแผนเพื่อให้พ่อกับแม่ได้มาคืนดีกันแต่สุดท้ายแผนของรันก็ล้มเหลวเพราะว่าโมริโคโกโร่เนี่ยดันดื่มเหล้าจนเมาหลับไป ส่วนเอลิเมื่อกลับไปที่ห้องก็พบว่าลูกความที่เธอรู้จักดันมากลายเป็นศพอยู่ภายในห้องของเธอไปซะอย่างนั้น เพราะงั้นครับเอลิก็เลยตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย นั่นจึงทำให้โมริโคโกโร่ต้องสืบหาความจริงของคดีให้ได้ โดยที่มีโคนันคอยบอกใบ้ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น สิบ ตอนที่โมริโคโกโร่เป็นคนไขคดีเองโดยไม่ต้องหลับที่ผมได้นำมาในคลิปนี้ ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีตอนอื่นๆอีก และใครชอบตอนไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยบอกเล่ากันได้นะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็คงจะหมดหน้าที่ลงแล้วล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ